สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา ก่อนหน้านี้มีข่าวว่า เอ็ม จี ประเทศไทยเตรียมจะเปิดตัว MG EP โฉม Minorchange หรือในชื่อ เอ็ม จี ห้า อี วี ในตลาดยุโรปและอังกฤษ โดยคาดว่าจะจำหน่ายในประเทศไทยในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม นี้ และได้มีการวิ่งทดสอบของ MG EP Facelift ในตัวถังวากอนไฟฟ้าในประเทศไทยด้วย และล่าสุด เอ็ม จี ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่าเตรียมจะเปิดตัว MG EP โฉม Minorchange รถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทย ในช่วงเดือนมีนาคม ปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ที่งาน Motor Show สองพันยี่สิบสาม ซึ่งตัวรถจะถูกอัปเกรดทั้งดีไซน์และออปชั่นต่างๆ รวมไปถึงราคาที่อาจจะปรับเพิ่มขึ้นด้วย โดยในด้านรายละเอียดของตัวรถ MG EP โฉม Minorchange จะมีขนาดและมิติตัวถังที่มีความยาว สี่พันหกร้อย มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันหกร้อยห้าสิบเก้า มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดถึงพื้น หนึ่งร้อยสิบห้า มิลลิเมตร ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายสูงสุด หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ลิตร เมื่อพับเบาะหลังลง โดยรูปลักษณ์ภายนอกของตัวรถจะเน้นการออกแบบที่เรียบหรู กระจังหน้าแบบปิด พร้อมโลโก้ เอ็ม จี และกันชนด้านหน้าออกแบบใหม่ ช่องดักอากาศ สาม ชั้น กันชนหลังใหม่ รวมไปถึงไฟหน้าแบบ แอล อี ดี พร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบหก และ สิบเจ็ด นิ้วให้เลือก ส่วนภายในห้องโดยสารจะออกแบบเรียบหรูสไตล์ใหม่ หน้าจอสัมผัสส่วนกลางขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว และหน้าปัดดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้ว พร้อมเชื่อมต่อ เอ็ม จี iSmart พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน สาม ก้าน ส่วนในด้านขุมพลังจะมีให้เลือก สอง รุ่นด้วยกัน ได้แก่รุ่น Standard Range จะติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร พร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตขนาด ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์อาว ขับเคลื่อนด้วยล้อหน้า โดยจะมีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลา แปดจุดห้า วินาที และทำความเร็วได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งระยะทางไกลสูงสุด สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี และ สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ส่วนในรุ่น Long Range จะติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร พร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมเทอร์นารีขนาด หกสิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาว พร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหน้า โดยจะมีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลา แปดจุดสาม วินาที และทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งได้ทางไกลสูงสุด สี่ร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ส่วนการชาร์จไฟ การชาร์จด้วยกระแสสลับ เอ ซี รองรับสูงสุด สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมง ส่วนการชาร์จด้วยกระแสตรง ดี ซี Fast Charge รองรับสูงสุด แปดสิบเจ็ด กิโลวัตต์ ใช้เวลาจาก ศูนย์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา สี่สิบ นาที โดยจะมีระบบจ่ายกระแสไฟ วี ทู แอล รองรับสูงสุด สองพันสองร้อย วัตต์ เพื่อจ่ายพลังงานจากตัวรถไปสู่เครื่องใช้ไฟฟ้าภายนอกได้ นอกจากนี้ MG EP รถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ โฉม Minorchange ที่จะเปิดตัวในไทย คาดว่าจะเป็นรุ่น Standard Range และจะมีการเพิ่มออปชันต่างๆเข้ามาด้วย แต่ต้องรอลุ้นว่าจะมีระบบช่วยเหลือการขับขี่ จะเพิ่มเข้ามาให้เหมือนอย่าง เอ็ม จี สี่ หรือ เอ็ม จี แซด เอส อี วี หรือไม่ อย่างเช่น ระบบป้องกันการลื่นไถลของตัวรถ โดยไม่ต้องเหยียบเบรกค้าง ระบบควบคุมการเบรกในขณะเข้าโค้ง ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี และควบคุมการลื่นไถล ระบบสัญญาณไฟแจ้งเตือนเมื่อมีการเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติเมื่อมีความเร็วต่ำ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบช่วยเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนรถยนต์คันหน้าขณะขับขี่ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบช่วยเตือนมุมอับสายตา และระบบช่วยเตือนขณะถอยหลังเป็นต้น ส่วนราคาค่าตัวของ MG EP โฉม Minorchange น่าจะปรับราคาขึ้นประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทจากเดิม และนั่นหมายความว่า MG EP โฉม Minorchange น่าจะไปแตะแถวแถว เก้าแสน บาทมีบวกลบ ซึ่งต้องลุ้นกันว่า เอ็ม จี ประเทศไทย ที่เตรียมจะเปิดตัว MG EP โฉม Minorchange รถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ จะตั้งราคาค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่ครับ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ